อายเว่ยเอ๋อ ถ้าเจ้าอยากแก้แค้นก็มุ่งมาที่ข้า แต่หากเจ้ากล้าทำร้ายคู่หมั้นของข้า ข้าจะไม่ปล่อยเจ้าไปแน่ จิงเฟิง ลิซ่า เรา พวกเราไปเถอะ อืม หนานจิงเฟิงเจ้าอยากให้ข้าตายอย่างนี้เลยเหรอ เห็นอยู่ว่ายาพิษเป็นข้าที่แอบใส่ลงไป คิดไม่ถึงว่าจินเฟิงกลับปกป้องข้าอย่างนี้ ดูไปแล้วในใจเขาข้าสำคัญกว่าอายเว่ยเอ๋อ เขาต้องรักข้ายิ่งกว่าอย่างนั้นอย่างแน่นอน จิงเฟิงเป็นอะไรไป ใครให้เจ้ากล้าได้ขนาดนี้ นึกไม่ถึงเลยว่าจะวางยาพิษให้เว่ยเอ๋อ จิงเฟิงเจ้าเป็นอะไรไป เมื่อกี้ยังช่วยข้าอยู่เลยไม่ใช่เหรอ เจ้า เจ้ารักข้าใช่ไหม ข้าเป็นไปไม่ได้ที่จะรักเจ้า ฮั่วลิซ่า ข้ารับปากแต่งงานกับเจ้า ก็แค่เพื่อรับมือกับราชินีเท่านั้น แล้วถ้าเจ้ายังกล้าทำร้ายเว่ยเอ๋ออีก ถึงแม้ว่าจะทำร้ายแค่เพียงปลายผมของเขา ข้าก็จะฆ่าเจ้า โอ๊ย เมื่อกี้เขาคิดที่จะฆ่าข้าจริงๆเหรอ คนที่จิงเฟิงรักยังคงเป็นอายเว่ยเอ๋อ เดิมทีเขาไม่ชอบข้าเลยสักนิดเหรอ ก๊อกก๊อก องค์หญิง เว่ยเอ๋อ ท่านน่าจะคิดกลับไปที่งานเลี้ยงใช่ไหม เดิมทีก็ไม่มีใครชอบท่าน ท่านจะไปให้ตัวเองถูกเหยียดหยามทำไมล่ะ อ๋อ ข้ารู้แล้ว ท่านคิดว่ากลับไปที่งานเลี้ยงเพื่อร่วมยินดีกับทุกคนให้ข้ากับจิงเฟิงอย่างแน่นอนใช่ไหม ยังไงราชินีก็ต้องประกาศกำหนดเวลาแต่งงานของพวกเราด้วยตัวเองในเร็วๆนี้ ถึงแม้ตอนนี้ข้าไม่ได้รับความรักจากนางจิงเฟิง ข้าก็ยังได้ครอบครองคนของเขาได้ รอข้ากับจิงเฟิงแต่งงานกันก่อน ข้าจะให้เขารู้จักข้าทีละนิด ถึงเวลานั้นข้าจะให้เจ้าเหมือนตายทั้งเป็นแน่ ฮึ ข้าขอแสดงความยินดีกับเจ้าอยู่แล้ว แต่กลัวว่าเจ้าจะรับไม่ไหว ราชินีเสด็จ เป็นราชินี ลุกขึ้นเถิด งานเลี้ยงที่ทำให้ทุกคนดีใจอย่างวันนี้ ข้ามีเรื่องมงคลที่สำคัญหนึ่งเรื่องที่ต้องการจะประกาศให้ทราบ นายพลและคุณฮั่วลิซ่า พวกท่านสองคนเชิญมาข้างหน้า ค่ะ รอก่อน ก่อนที่ราชินีจะประกาศเรื่องสำคัญ ข้ามีเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งที่ต้องประกาศ เป้ยเอ๋อ เจ้ามีอะไรที่ต้องประกาศ ข้าต้องการประกาศข่าวเรื่องแต่งงานของข้า อะ เรื่องแต่งงาน เจ้าต้องการแต่งงานกับใคร แน่นอนคือ นายพลจิงเฟิงไง คำถามเล็กๆ ไอเว่ยเอ๋อ นี่เป็นเกมปริศนาความวุ่นวายอะไร เอ ตัวแม่เองจะช่วงชิงสิทธิ์ลุกเรื่องความรักมาได้ให้ได้ บี เพราะความรักทำให้ถอนตัวไม่ขึ้น ชั่วชีวิตของเธอนี้อย่าคิดจะหนีไปจากฉันได้ ซี ฉันจงใจให้เธอฮั่วลิซ่ารักแต่กลับไม่ได้มาทำให้เธอโกรธแค้น คลิคลิตอนต่อไป โอ้พระเจ้า ไอเว่ยเอ๋อตัดสินใจแต่งงาน จะแต่งงานก็ยังคงเป็นนายพลหนานจิงเฟิง คนที่มีสิทธิ์ครอบครองสืบทอดราชบัลลังก์ก็มีสิทธิ์เลือกคู่แต่งงานคนที่ถูกกำหนดนอกจากจะตาย ไม่เช่นนั้นก็ไม่สามารถปฏิเสธการแต่งงานได้อย่างเด็ดขาด สงสัยว่าฮั่วลิซ่าจะไม่มีลุ้นแล้ว เดิมทีข้ายินดี ข้าได้ยินว่าวันนี้ราชินีคิดจะกำหนดวันแต่งงานของฮั่วลิซ่าและหนานจิงเฟิง ไม่ ไม่ได้ จะเลือกหนานจิงเฟิงได้ยังไง ราชินีต้องรับผิดชอบแทนข้า เว่ยเอ๋อ ฮั่วลิซ่าเป็นคนที่เจ้าเลือกด้วยตัวเองให้เป็นคู่หมั้นของท่านนายพล เจ้ากลับทำอย่างนี้ได้ยังไง และยังตัดสินใจออกมาอย่างนี้ล่ะ หรือว่าราชินีลืมไปแล้วว่า ถึงแม้คนที่แต่งงานแล้วที่ต้องเผชิญกับอำนาจราชาตอนแต่งงานก็ต้องรับได้ กฎระเบียบข้อบังคับของดินแดนปีศาจไม่มีผู้ใดโค่นล้มอำนาจการแต่งงานของราชาได้ นี่ งานแต่งงานของข้าและนายพลไม่นานก็จัดขึ้นแล้ว ถึงเวลานั้นยินดีต้อนรับทุกคนมาร่วมงานแต่งของข้า หนานจิงเฟิง เจ้าไม่ใช่สามีภรรยาที่มีใจเดียวกันหรอ งั้นข้าก็จะจงใจแยกพวกเจ้าออกจากกัน ไม่ กลายเป็นอย่างนี้ไปได้ยังไง เห็นอยู่ว่าจิงเฟิงเป็นของข้า ใช่แล้ว ฮั่วลิซ่า ข้าเคยพูดว่าจะแสดงความยินดีกับเจ้าอย่างแน่นอน แต่ว่า แสดงความยินดีที่เจ้ากลับเป็นโสดเหมือนเดิม พ่อลิซ่าเพราะอะไรเมื่อก่อนเจ้าท้าทายข้า แล้วรู้สึกถึงความเสียใจในภายหลังแล้วใช่ไหม องค์หญิงเหลิงถิงเพิ่งจากไปเมื่อกี้หินวิญญาณมืดของเขารวมตัวสำเร็จแล้ว รอยแผลในร่างกายก็หายดีแล้ว ดี ต่อมาก็สามารถรวมหินวิญญาณมืดของข้าได้แล้ว เพียงแค่หยดเลือดสด เพียงแค่หยดเลือดสด เพียงแค่หยดเลือดสดเข้าไปโล่ศักดิ์สิทธิ์ก็จะรวมตัวหินวิญญาณมืดที่แตกสลายโดยอัตโนมัติ แต่หินวิญญาณของข้าแตกมาแล้วสิบกว่าปี อยากให้รวมตัวกันขึ้นใหม่ ต้องใช้เวลาอย่างน้อยสิบวัน หนานจิงเฟิง เจ้ามาที่นี่ทำอะไร หรือเพราะว่าข้าทำลายงานมั่นหมายของเจ้าก็เลยมาหาเรื่องข้า เว่ยเอ๋อ เจ้าไม่ต้องเคร่งเครียดขนาดนี้ กำหนดวันแต่งงานของพวกเราคือครึ่งเดือนหลัง ข้าตั้งใจจะพาเจ้าไปเตรียมของใช้ที่ต้องการในวันงานเท่านั้น ฮึ นึกไม่ถึงว่าเจ้าจะยอมรับการแต่งงานนี้ด้วยความยินดีถึง ด้วยความยินดีได้เร็วถึงขนาดนี้ ข้ายังคิดว่าเจ้าจะต้องยอมตายแต่ไม่ยอมศิริลาภซะอีก หนานจิงเฟิงสรุปแล้วเจ้าคิดวางแผนอะไร ได้แต่งงานกับองค์หญิงก็เป็นเกียรติของข้าแล้ว ไปเถอะ ไปเลือกของใช้ในวันแต่งงานกัน ไม่ว่าหนานจิงเฟิงจะวางแผนอะไรถึงยังไงข้าอยู่ที่ดินแดนปีศาจก็มีอันตรายมากอยู่แล้ว สู้อยู่ข้างกายเขาจะดีกว่ายังสามารถเฝ้าติดตามการเคลื่อนไหวของเขาได้ทุกฝีก้าวได้ เอาชุดแต่งงานที่ข้าให้พวกเจ้าเตรียมให้เอาหยิบออกมา องค์หญิงนี่คือชุดแต่งงานที่นายพลเตรียมไว้ให้ท่าน เชิญองค์หญิงลองใส่ก่อนเถอะ นี่คือชุดแต่งงานชุดนี้ ว้าว ชุดแต่งงานชุดนี้สวยมาก ข้าชอบมาก ข้าไปซื้อ อาเฟิง เดี๋ยว ชุดนี้เป็นชุดแต่งงานตอนที่แต่งถึงจะใส่ เจ้าซื้อมาตอนนี้ทำอะไร คำถามเล็กๆ หนานจิงเฟิงต้องพาอายเว่ยเอ๋อมาดูชุดแต่งงานชุดนี้ ทำไมหนานจิงเฟิงต้องพาอายเว่ยเอ๋อมาดูชุดแต่งงานชุดนี้ เอ ผู้หญิง เธอเรียกความปรารถนารักในใจของฉันให้ตื่น บี รีบทำตามขั้นตอนให้เสร็จโดยเร็วฉันงานยุ่ง ซี อยากให้ผู้อ่านเห็นตอนใส่ชุดแต่งงาน ตอนต่อไป เอ๊ะ เฟิง รอเดี๋ยว ชุดนี้เป็นชุดแต่งงาน ตอนที่แต่งถึงจะใส่ เจ้าซื้อมาทำไมตอนนี้ รอตอนเจ้าแต่งกับข้าแล้วใส่ไง ไปเถอะไปเถอะ ไม่ซื้อแล้ว เรื่องแต่งงานยังอีกไกล ทำไมต้องหยิบชุดแต่งงานชุดนี้ออกมาด้วย ความทรงจำเหล่านั้นน่าจะสูญสลายไปหมดแล้ว อะ เว่ยเอ๋อ องค์หญิงนี่ท่านจะทำอะไร ชุดแต่งงานชุดนี้เป็นสินค้าล้ำค่าของร้านพวกเรา มีเพียงชุดนี้ชุดเดียว ข้าเกลียดชุดแต่งงานชุดนี้ ในเมื่อเว่ยเอ๋อเกลียดอย่างนั้น ก็เลือกชุดแต่งงานชุดใหม่ ก็แค่แต่งงานเท่านั้น ไม่ต้องถึงขนาดเปลืองใจตัดเลือดเลือกอย่างนี้หรอก ชุดนั้นแล้วกัน ข้าไม่ลองแล้วห่อใส่กล่องมาเลยแล้วกัน ได้ค่ะ นายพล องค์หญิงเชิญพักผ่อนรอในเขตลูกค้า วี ไอ พี ก่อน คนของพวกเรากำลังปรับขนาดชุดแต่งงานขององค์หญิงอยู่ อืม ชุดแต่งงานเลือกเสร็จแล้ว เดี๋ยวยังต้องไปเลือกช่อดอกไม้ ถือไม่งั้นก็เลือกดอกวิสทีเรียที่เจ้าชอบมากที่สุดเป็นยังไง หนานจิงเฟิง ทำไมเจ้าแกล้งทำเป็นท่าทางใส่ใจเรื่องงานแต่งมากด้วย นึกไม่ถึงว่าจะให้คนหยิบชุดแต่งงานชุดนั้นออกมา น่าขำมากจริงๆ หรือว่าเจ้าคิดว่าข้ายังจะชอบเจ้าเหมือนเมื่อก่อน แน่นอนเจ้าคงไม่ชอบคนที่เคยฆ่าเจ้าหรอก อีกอย่างข้าทำเรื่องเหล่านี้ก็เพียงแต่ปฏิบัติตามภาระหน้าที่ความรับผิดชอบของสามีในอนาคตให้เจ้าได้มีงานแต่งที่สมบูรณ์แบบ ข้ารู้สึก ข้ารู้เจ้าต้องเกลียดข้ามากอย่างแน่นอนแต่ว่า สามารถแต่งกับเจ้าได้ข้าก็ดีใจมากจริงๆ ข้าเห็นแก่ตัวเองอยากให้งานแต่งงานอยากให้งานแต่งนี้สมบูรณ์แบบ <laughs> งานแต่งถึงจะสำคัญก็ตาม แต่มารยาทหลังงานแต่งเพิ่มความสำคัญมากยิ่งกว่า หนานอานตี้ เจ้ามาเมื่อไหร่ เมื่อกี้ไง อานเว่ยเอ๋อ ข้ามาบอกเจ้าโดยเฉพาะในเมื่อเจ้าต้องแต่งงานกับจิงเฟิง งั้นก็จะต้องปฏิบัติตามประเพณีของบ้านตระกูลหลาน ประเพณี ใช่ หลังจากที่เจ้าแต่งงานเข้ามาคือจะต้องมีคุณธรรมของสตรี เจ็ดโมงเช้า เจ้าจะต้องลุกขึ้นมาทำกับข้าว เจ้าต้องปัดกวาดในบ้านให้สะอาดสะอ้าน และที่สำคัญที่สุดก็คือ วันหลังเจ้าเจอข้าต้องเรียกข้าว่า พี่ชายอย่างเคารพนอบน้อม ไม่อนุญาตให้เจ้าพูดแทรกตอนที่ข้าพูดอยู่ ตอนเดินเจ้าได้แค่เดินอยู่ข้างหลัง ต้องเคารพนบน้อม เชื่อฟังคำสั่งข้า นี่เป็นประเพณีของตระกูลบ้านหนาน เข้าใจใช่ไหม อืม ได้ เข้าใจแล้ว เชื่อฟังอย่างนี้สงสัยเจ้าจะสำนึกตัวได้ งั้นยังมีข้อคิดเห็นอะไรที่เสนออีกไหม ไม่มีข้อคิดเห็นที่จะเสนอแนะ แม้ว่าข้าจะได้โล่ศักดิ์สิทธิ์มาแล้ว เชื่อว่าไม่ต้องใช้เวลานานก็สามารถรวมหินวิญญาณมืดได้แล้ว แม่งผู้หญิงที่อำมหิตคนนี้เอาหินหินวิญญาณมืดกลับมา งั้นมันจะแย่ไปกันใหญ่ แฮ่ๆ ที่จริงเมื่อกี้ข้าพูดล้วนเป็นคำพูดที่ล้อเล่นเท่านั้นเอง เขาถูกยกให้เป็นคนที่แข็งแรงที่สุดในดินแดนปีศาจ ออกแรงสองสามทีก็สามารถขังข้าได้แล้ว ใช่แล้ว จิงเฟิง เว่ยเอ๋อ แต่งเข้ามาแล้วเจ้าจะต้องใส่ใจอ่อนโยนนะ เจ็ดโมงเช้าเจ้าต้องลุกขึ้นมาทำกับข้าว เจ้าต้องปัดกวาดในบ้านให้สะอาด ที่สำคัญที่สุดคือต้องเคารพนบน้อมต่อองค์หญิง ความเบิกบานใจขององค์หญิงก็คือเรื่องปลื้มใจที่สุดของพวกเรา ใช่แล้ว นายพล เจ้าจะต้องฟังคำชี้แนะของพี่เจ้าให้ดีๆล่ะ ข้าเฝ้ารอคอยมามากนะ กริ๊งกริ๊ง ฮัลโหล ได้ เข้าใจแล้ว เดี๋ยวข้าจะไปเดี๋ยวนี้ คำถามเล็กๆ สาเหตุที่อายเว่ยเอ๋อเกลียดชุดแต่งงานชุดนี้ เอ นึกถึงผู้ชายเศษมนุษย์คนนี้ทำให้ฉันผิดหวัง บี ทำให้เห็นรูปร่างฉันไม่ดี ซี ความสวยงามในอดีตทำให้เห็นถึงความรู้สึกที่น่าเศร้าโศกในชีวิตเพิ่มยิ่งขึ้น เว่ยเอ๋อ ข้ามีงานราชการที่ต้องไปจัดการอย่างกะทันหันนิดหน่อย วันหลังไปเลือกของใช้งานแต่งเป็นเพื่อนเจ้าไหมนะ ตามสบายเจ้าแล้วกัน เฮ้ย จิงเฟิง ข้า เจ้าจะไปไหนข้าจะไปเป็นเพื่อนเจ้า อย่าทิ้งข้าอยู่กับผู้หญิงอำมหิต องค์หญิงชุดแต่งงานของท่าน ข้าบรรลุแทนท่านเรียบร้อยแล้ว อืม องค์หญิงเดินกลับดีๆนะ ใครจะรู้ว่าหนานจิงเฟิงจะซื้อของมากมายอย่างนี้ รู้งี้เรียกหมิงอยู่มาก็ดีแล้ว เอ๊ะ นี่ไม่ใช่องค์หญิงที่ไร้ค่าของพวกเราเหรอ ออกจากร้านในชุดแต่งงานคนเดียว ดูเหมือนว่า นายพลก็ไม่ได้ซื้อชุดแต่งงานเป็นเพื่อนเจ้า ก็ใช่ ยังไงเจ้าก็ใช้วิธีที่ต่ำทรามบังคับให้แต่งงานใช่ไหมล่ะ โชคร้ายจริง นึกว่า นึกไม่ถึง จะเจอชายชายหน้า เขาต้องหาเรื่องข้าอย่างแน่นอน ตอนนี้ข้าไม่มีพลังอาถรรพ์ ไม่มีความจำเป็นต้องพัวพันกับซาน่า อยากหนีไม่ง่ายหรอก ชาน่า เจ้าจะทำอะไร ข้าก็เพียงสะบัดแค่นิดเดียวหน่อยเท่านั้น คิดไม่ถึงว่าจะตีโดนเจ้าแล้ว เฮ้อ คนที่เป็นของ เฮ้อ เป็นของที่ใช้การไม่ได้ ก็คือคนไม่มีประโยชน์อย่างที่คิดไว้จริงๆ ชาน่า เจ้าอย่าให้มันมากเกินไป ฮึ ข้ายังมีที่มากกว่านี้อีก เว่ยเอ๋อ ถ้าเจ้าขอร้องข้า วันนี้ข้าจะไว้ชีวิตเจ้า โอ๊ย อายเว่ยเอ๋อ ถ้าเจ้าขอร้องข้า วันนี้ข้าจะไว้ชีวิตเจ้า ให้ข้าขอร้องเจ้า ฝันไปเถอะ ยังกล้าปากแข็งอีก วันนี้ข้าจะสั่งสอนเจ้าให้ดีสักหน่อย หลบไม่พ้น ชาน่า เจ้ากำลังลนหาที่ตายอยู่จริงๆนะ ไม่คิดว่าจะกล้าลงมือกับองค์หญิงที่สูงศักดิ์ของพวกเรา ลี คุลิโม อาเว่ยเอ๋อก็เป็นแค่คนไร้ประโยชน์ที่ไม่มีหินวิญญาณมืดก็เท่านั้นเอง เจ้าคงไม่ช่วยเขาใช่ไหม อีกทั้งข้าจำได้พ่อของเจ้าก็เกลียดอายเว่ยเอ๋อมาก ข้าก็อยากจะระบายอารมณ์แทนนายพล โอ้ย เจ้าบังอาจมากนัก ไม่เพียงแค่ก้าวก่ายทำร้ายองค์หญิง ยังใส่ร้ายพ่อของข้าอีก สงสัยจะต้องลงโทษให้หนักแล้ว นี่คือ โอ๊ย โอ๊ย สัมภาษณ์ปีศาจเล็กๆ ไอเว่ยเอ๋อ ขอ ทำไมถึงมีผู้หญิงที่ไม่เหมือนกันเจาะจงไปยังเธอ เอ อิจฉารูปร่างหน้าตาที่สวยงามของเจ้า บี อิจฉาความสวยความสามารถของเจ้า ซี อิจฉาสามีในอนาคตของฉันหรอ เฮ้ เอ บี ซี ฉันเลือกหมดเลย โอ๊ย หยุนโม่เลี่ยลงมือโหดร้ายเอาการ ช่างหน้าถูกตัดเป็นแผลทั้งตัว อย่างน้อยต้องนอนรักษาตัวสองสามวัน สองสามเดือนถึงจะสามารถฟื้นฟูได้ องค์หญิงท่านไม่ได้รับบาดเจ็บใช่ไหม เปล่า ขอบคุณที่เจ้ายื่นมือมาช่วยเมื่อกี้ ไม่ต้องขอบคุณข้าแค่เดินผ่านมาพอดี ชุดแต่งงานขององค์หญิงสกปรกหมดแล้ว ไม่งั้นข้าไปเลือกอีกชุดหนึ่งเป็นเพื่อนองค์หญิง ไม่ต้อง ข้าจะให้คนเลือกอะไรมาก็ได้หนึ่งชุด เห็นอยู่ว่าคนที่อยากจะฆ่าข้ามากที่สุดน่าจะเป็นเจ้า กับลีซื่อเทียนเจ้ากลับช่วยข้าหลายครั้งเพราะอะไร ข้า งั้นข้าส่งองค์หญิงกลับแล้วกัน พอดีข้ากลับทาง หรือว่าเจ้าเพียงแค่เพื่อรอข้าหลังฟื้นฟูพลังอาถรรพ์แล้ว ต่อสู้ชี้ขาดกับข้าจริงๆหรอ อาเว่ยเอ๋อ เจ้าอย่า เจ้าอย่าคิดว่าอย่างนี้จะจบนะ องค์หญิง ข้าเลือกชุดแต่งงานแทนท่านให้ใหม่แล้ว ชุดแต่งงานชุดนี้เป็นชุดที่ล้ำค่าของร้านชุดแต่งงานเลยนะ ท่านจะลองไหม ทำไมถึงเป็นชุดแต่งงานชุดนี้ เมื่อกลางวันข้าเผาทำลายชุดแต่งงานชุดนี้ไปแล้วไม่ใช่หรอ อ่า ตอนที่ข้าเข้าไปในร้านชุดแต่งงาน ได้ยินว่าพนักงานของร้านพูดว่าช่างตัดเสื้อเพิ่งจะเอาชุดแต่งงานชุดนี้เย็บทำเสร็จ ข้ายังคิดว่าเป็นชุดใหม่ที่ทำ องค์หญิงไม่ชอบหรอ ไม่ชอบข้าเอาไปคืนนะ ก็แค่ชุดแต่งงานชุดเดียวเท่านั้น ก็แค่เป็นความความทรงจำที่เคยมีในตอนแรกเท่านั้น ช่างเถอะไม่ต้องแล้ว เอาชุดนี้แล้วกัน แม้กระทั่งความทรงจำเล็กๆ ข้าก็ยังไม่กล้าเผชิญหน้า แล้วจะเผชิญหน้ากับอนาคตในวันข้างหน้าได้ยังไง ค่ะองค์หญิง งั้นข้าเอาชุดแต่งงานเก็บในตู้เสื้อผ้าก่อน อืม ถึงแม้เมื่อหนึ่งร้อยปีก่อนข้าจะเพ้อฝันมาตลอดว่าคงมีวันหนึ่งที่จะได้สวมชุดแต่งงานชุดนี้แต่งกับหนานจิงเฟิง ในที่สุดตอนนี้ความฝันของข้าก็เป็นจริงแล้ว แต่ข้ากลับไม่เคยมีเวลาเพ้อฝันของความสุขและความเบิกบานใจเลย ครึ่งเดือนหลัง ครึ่งเดือนหลังในสถานที่จัดงานแต่ง ห้องแต่งหน้า ผ่านไปแล้วครึ่งเดือน แต่หินวิญญาณมืดกลับไม่มีการรวมตัวเลยสักนิด สรุปแล้วมันเกิดปัญหาที่ตรงไหน หรือว่าเป็นเพราะหินวิญญาณมืดของข้าแตกสลายเป็นเวลานานมากเกินไป ดังนั้นยากที่จะรวมตัวกันได้หรอ ก๊อกก๊อก องค์หญิง ข้าเป็นช่างแต่งหน้าของท่าน เป็นคนที่จะมาแต่งหน้าให้ท่าน กิริยาการแสดงออกของช่างแต่งหน้าทำไมถึงดุดันอย่างนี้ อีกทั้งกลิ่นของแป้งก็แปลกมาก แย่แล้ว แป้งนี้มีปัญหาเวียนเวียนหัวมาก อายเว่ยเอ๋อ ในที่สุดเจ้าก็ตกอยู่ในกำมือของข้าแล้ว คำถามเล็กๆ พวกลิซ่าทำให้อายเว่ยเอ๋อสลบต้องการคิดจะทำอะไร เอ แก้แค้นเขาทำลายโฉมหน้า บี เอาเขาแยกออกห่างทำให้เขาไม่เจอหนานจิงเฟิงอีกต่อไป ซี ฉันจะถ่ายรูปน่าเกลียดเขาแล้วส่งไปในเว่ยป๋อ